วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนโหมดมาดูลูกแพะตัวน้อยๆกันบ้างนะคะ ออกได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว และแข็งแรงทุกตัว เออ ลูกก็ไม่ใช่ลูกเจ้าของ แม่ก็ไม่ใช่แม่ตัวเอง โอ้ เออ รักจริงๆ ไม่ใช่ลูกของตัวเองนี่เนาะ เออ ไปไปกินยาไป นั่น ต้องเฝ้าเขาหรอก โห ลูกไม่ใช่ลูกตัวเอง นี่ก็ไม่ใช่แม่ตัวเอง รักเขาไหมไม่ใช่แม่ตัวเองก็รักใช่ปะ โอ้ย จักเดินมาห้า นี่ ใครๆเขาถึงรัก นั่นน่ะเดี๋ยวตู้เดี๋ยวเพลอะเลย เอ้ยอันนี้อีกตัวนึง ยุ่งอีกแล้ว ยุ่งอะไรหือ อุ้ยอุ้ย ไปเถอะไปเถอะกินยาเถอะ เล่นได้หรอก อืม โหรักรักรัก เฮ้ย ติตี้ไปลูกของตัวเองก็สิ ตัวใหญ่ปานนั้นยังไม่รู้ของตัวเองสักที ทับติดยากจริงๆ อยู่เป็นปีแล้วนะเองเนี่ย ไม่เล่นหรอก ไม่เอา ไม่เล่น ไม่เล่น อย่านะ ไม่เล่น เอาเลย บอกไม่เล่น อืม เป็นอะไรแล้วนะฮะ เป็นอะไรมากปะ เฮ้อ เฮ้อก็ให้เป็นหน้าที่แม่ก็เฮ้อไปเฮ้อไปกินยาไป ลูกก็ไม่ใช่ลูก เจ้าของสักนิดนึง เออ เอาเข้าไป อะไร หืม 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 อืม ไปดูสินะ นั่นนั่นนั่น เออ เออ อืม เอออะไรฮะ ไงแมงน้องแมง น้องแมงสาวน้อย อันนู้นน้องมะนาว สาวน้อยมานี่มา สาวน้อย ไอ้นี่เจ้าแก่ง ไอ้เจ้าแก่ง ชอบให้เขาเล่นจังเลยนะเราอะ วิ่งมาหาเขาเลยตัวอื่นตัววิ่งได้ขับจับอ่ะตัวนี้วิ่งเข้าหา โอ้โหน่าดูจังเลย โอ้ยไปเคลียร์เขาให้ตื่นเหนือนั่นดูวะ โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย กวนใจอยู่เลยเลย เออ เออเนาะ ทำร้ายร่างกายเขาอีก ไปกินยาไป แต่นี้ไม่ไปกินกับเขาเหรอ ท้องแก่ใกล้คลอดแล้วสิ พี่สาวตัวเองคลอดไปแล้วเหลือแต่ตัวเองแล้วนะ อืม